สวัสดีนะครับครูเฟิร์สนะครับนะวันนี้ครูเฟิร์สจะมาสอนเรื่องการหารร่วมมากนะครับ ตัวหารร่วมมากหรมนะครับ ก่อนที่ครูเฟิร์สจะ สอนนะครับ ให้น้องคิดก่อนว่าหรมคืออะไรนะครับ เดี๋ยวครูเฟิร์สจะกลับมาสอนให้โอเคนะครับ
The Guru First ครูเฟิร์สเองครับ
คิดออกยังลูกว่าหรมคืออะไร <coughs> นะหรมก็คือตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของจำนวน2จำนวนขึ้นไป นะคือจำนวนที่หารเหล่านั้นจำนวนเหล่านั้นได้ทุกจำนวนได้ลงตัวที่ครูพูดคร่าวๆก่อนนะเราพอเห็นภาพอันที่2คือตัวหารร่วมมากหรมคือตัวที่มากที่สุดที่หารที่ไปหาร2จำนวนขึ้นไปได้ลงตัวคนนี้ครูพูดให้พอเห็นภาพ พอพูดถึงหรมปั๊บเนี่ยหลายคนบอกว่าหรมก็คือการตั้งหารนี่ครูนะก็คือเอาตรงนี้มาตัดตั้งหารนะตั้งหาร เห็นไหม12กับ24ทำไง12ตั้งหารด้วย24ไงครูแล้วก็เอามาอะไรมาหารกันอย่างนี้นะครับแล้วก็จะได้ค่าออกมา ซึ่งไอ้ตรงนี้คือวิธีการหาหรม ไม่ใช่หรมในความหมายที่ครูกำลังถามครูกำลังถามว่าหรมคืออะไรนะครับ หรมนะเอามาดูข้อที่1เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวครูอธิบายเราจะได้เข้าใจนะ มาดูจากโจทย์เลยนะครับโจทย์ถามว่าจงหาตัวหารร่วมและตัวหารร่วมมากของเลขต่อไปนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ทำไงลูกเราก็ไปหารก่อนว่าเลขอะไรที่หาร12ได้ลงตัว เลขอะไรที่หาร12ได้ลงตัวมั่งจะเป็นคู่ๆนะครับ1คู่กับ12อย่างนี้นะแล้วก็เลขอะไรอีก2คู่กับอะไรที่หาร2คูณอะไรได้12 6 3คูณอะไรที่2ลูก4โอเคไหม3 4 12โอเคมีแค่นี้นะที่เป็น ที่หาร12ได้ลงตัว ที่หาร24ได้ลงตัวมีเลขอะไรได้บ้างก็มีเลข1กับเลข24เห็นไหมครับ2คู่กับอะไรลูกอะไรได้24 12 3 8 24เลขส่วนสุดท้ายก็คือ4 6 24เห็นไหมครับ เพราะนั้นเราจะได้ว่าตัวหารร่วมนะตัวหารร่วมนะมีเลขอะไรได้บ้างนะตัวหารร่วมก็คือตัวที่ไปหารทั้ง12และ24ได้ลงตัวก็เลขเหมือนกันก็คือเลข1เลข2เลข3เลข4เลข6แล้วก็สุดท้ายคือเลข12เห็นไหมนี่คือตัวหารร่วม คราวนี้โจทย์ให้หารตัวหารร่วมเราได้แล้วก็คือชุดนี้เลย แล้วตัวหารร่วมมากหรือหรมล่ะ หรมหรือตัวหารร่วมมาก ก็คือเลขที่มากที่สุดที่ไปหารทั้ง12และ24ได้ลงตัวไงลูกก็คือเลขอะไร12เพราะนั้นหรมคือข้อนี้คือ12พอเข้าใจไหมพอเห็นภาพไหมหรมคือเลขที่หารทั้งสองมากที่สุดที่หารทั้งสองตัวนี้ได้ลงตัว ถ้าไม่ใช่เลขที่มากที่สุดเป็นแค่ตัวหารร่วมนะก็มีสามารถมีได้หลายตัวนะครับสามารถมีได้มาหลายตัวและมีได้มากกว่า1ตัวขึ้นไปแต่หรมก็คือจะมีตัวเดียวคือเลข12นะคือเลขที่มากที่สุด โอเคอ่ะมาอีกข้อหนึ่งนะครูยกตัวอย่าง ข้อที่18เลข18และเลข90ก่อนที่จะครูดูครูเฉลยนะข้อนี้ให้กดหยุดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำเองนะครับเดี๋ยวครูเฉลยให้ ทำได้ไหมครับนะเดี๋ยวครูทำให้นะเลขที่18หารได้เลขที่18ที่ หารด้วย18ลงตัวมีเลขอะไรบ้างลูก มี1กับ18โอเคไหมครับแล้วก็2กับ9 2 9 18นะแล้วก็3 6 18อ่ะพอละโอเคนะมีแค่นี้ แล้วก็เลข90มันมีเลขอะไรบ้าง90ก็1กับ90โอเคไหมครับ2กับ45 3กับเท่าไหร่ลูก3กับ30โอเคไหมครับ3กับ30แล้วก็4ไม่ได้5ได้ไหมลูก5ได้5คู่กับ18โอเคไหม6ได้ไหมลูก6อะไรได้90 6ก็เป็น15นะแล้วก็ถ้าที่ไม่พอเขียนข้างล่างไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสมันแล้วก็9กับ10 9กับ10นะก็จะมีแค่นี้นะ1 2 3 5 6 9 10 15 18 30 4 5 9เขียนเป็นคู่ๆนะถ้าที่ไม่พอล้นมาถึงตรงกลางแล้วยังไม่พอก็เขียนไว้ข้างล่างก็ได้หรือไว้ข้างบนก็ได้แล้วแต่ที่เขียนได้ไม่ต้องไป worry มากเวลาทำโจทย์จำไว้ เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมคืออะไรตัวหารร่วม ก็มีเลขอะไรได้บ้าง1 2 3 6ใช่ไหม1 2 3 6นะครับ แล้วก็10เท่าไหร่1 2 3 6แล้วก็18เลยนะ9ไม่ได้เนาะ อ่ะ9ได้9ตัวนี้9ตัวนี้กับ9ตัวนี้เหมือนกันอ่ะ9 1 2 3 6 9แล้วก็18นะ เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมคือตัวนี้เพราะนั้นตัวหรมหรือตัวหารร่วมมากคือเลขอะไรลูกเลขที่มากที่สุดคือเลข18อ่ะ18ข้อนี้ตอบ18โอเคไหมครับข้อนี้ตอบ18โอเคนะก็ครูว่าพอเข้าใจแล้วแหละว่าหรมคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันมี3นะมี3ตัวนะลองใช้วิธีการเดียวกันนะครูยังไม่สอนนะครับแล้วก็ลองตอบใน inbox ก็ได้นะในไลน์แอดที่ครูทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับ โอเคนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่ YouTube และ Facebook นะครับแล้วก็เดี๋ยวครูจะต่อเรื่องหรมให้ในคราวต่อไปในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน